ใหม่ดาวนี่ถึงจะใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มสูตรธรรมดาแต่กลิ่นเหม็นเป็นร้อยอาจตามติดตัวคุณไปถึงบ้าน ใช้ดาวนี่ใหม่จัดการได้ไม่ว่าจะกี่กลิ่นเหม็นกลับถึงบ้านก็ยังหอมสดชื่นทุกวัน ช่วยปกป้องร้อยกลิ่นเหม็นด้วยดาวนี่ใหม่
15 พฤศจิกายน 2563 ครับผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่บริเวณศาลพ่อปู่แม่ย่า ตั้งอยู่หมู่ที่ 1 ตำบลวังโป่ง อำเภอวังโป่ง จังหวัดเพชรบูรณ์ ชาววังโป่งตลอดจนนักท่องเที่ยวจำนวนมากต่างเดินทางเข้าร่วมพิธีไหว้ศาลพ่อปู่แม่ย่า ซึ่งจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีต่อเนื่องมาจากรุ่นปู่ย่าตายาย ในช่วงเดือนพฤศจิกายน หรือช่วงฤดูหนาวตามความเชื่อที่ว่า หากใครจะไปจะมาหรืออยากประสบความสำเร็จทั้งในชีวิตหน้าที่การงาน ก็มักจะมากราบไหว้ขอพรขอโชคขอลาภต่างพากันสมหวังปรารถนา และในระหว่างที่ชาวบ้านนักท่องเที่ยวกำลังพากันจุดธูป5 ดอก ปักลงในกระถางพ่อปู่แม่ย่า เพื่อความเป็นสิริมงคลนั้น ทางคณะผู้จัดงานได้มีการนำธูปเทียนเสี่ยงทายมาจุด ซึ่งถือเป็นการจุดธูปเสี่ยงทายครั้งแรกในปี 2563 เพื่อเป็นการขอโชคขอลาภกับพ่อปู่แม่ย่า ซึ่งหลังจากจุดได้ไม่นานก็เริ่มปรากฏตัวเลขเสี่ยงทายขึ้นมาเห็นอย่างชัดเจน เริ่มจากเลข 2 เลข 7 และเลข 8 ตามลำดับ สร้างความฮือฮาแก่ผู้มาร่วมงาน ต่างพากันนำโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่ายภาพ ส่งต่อลงโซเชียลกันอย่างคึกคัก หวังนำตัวเลขที่ได้ไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงตามความเชื่อ ในช่วงโค้งสุดท้ายก่อนวันหวยออกต่อไป นอกจากนั้นภายในงานมีคณะลิเกชื่อดังจากจังหวัดพิจิตรและคณะมังกรทองลูกเจ้าพ่อธรรมยา มาแสดงถวายพร้อมทั้งมีชาวบ้านพากันใส่ชุดไทยแต่งหน้าทำผม มาเต้นรำบาสโลบถวายศาลพ่อปู่แม่ย่า สร้างความตื่นตาตื่นใจด้วยพลังแรงศรัทธา ที่สืบเนื่องต่อกันมายาวนาน ตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายเลยทีเดียว ทางด้านนายเอกลักษณ์สิริเดชประธานจัดงานกล่าวว่าประเพณีศาลพ่อปู่แม่ย่าได้มีการจัดกันมาเป็นประจำทุกปีตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายาย จัดกันมาเพื่อความเป็นสิริมงคลของชาวอำเภอวังโป่ง และในทุกๆปีช่วงระหว่างหน้าหนาว ก็จะมาช่วยกันจัดงานด้วยความศรัทธา ซึ่งชาวอำเภอวังโป่งให้ความเคารพนับถือ เวลาจะไปจะมาก็ต้องมากราบไหว้ขอพรก่อนทุกครั้งไป
มีศาลพ่อปู่แม่ย่านะครับ ก็มีการจัดทุกปีตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายมาแล้ว จัดกันมาเพื่อความเป็นสิริมงคลของชาวอำเภอวังโป่งของเราเนาะแล้วก็ในทุกๆปีเนี่ยช่วงหน้าหนาวแบบนี้ จะมีการจัด ศาลเจ้า สวยงามตกแต่งแล้วก็มีของปงของเปีย ก็จะมาเปียเพื่อเป็นสิริมงคลกัน แล้วก็ ลูกหลานชาววังโป่งเนี่ยที่จะไปจะมาจะไปทำงานกัน หรือว่า จะไป นอกต่างจังหวัดไปเรียนไปอะไรก็จะมาขอพร เพื่อจะได้เป็นสิริมงคล กลับมาก็ต้องมากราบมาไหว้ เพราะว่าพ่อแม่ บรรพบุรุษทำกันมาเนาะแล้วก็เขาก็ เจริญรุ่งเรืองกันทุกคน
ครับก็เห็นว่าอีกชาวบ้านก็มาขอพรขอโชคขอลาภด้วยใช่ไหมครับ
ใช่เลยครับ ชาวอำเภอวังโป่งก็มาขอโชคขอลาภกันกับพ่อปู่แม่ย่า
ครับ
ก็เขาก็ ถูกรางวัลใหญ่กันใหญ่บ้างเล็กบ้างแต่ก็มาก็
ครับ
ถูกรางวัลก็มาเอาของมาถวายมาไหว้กัน
อ๋อ ครับ